พบกับ Toyota Hilux รุ่นใหม่ปี 2026 แข็งแกร่งขึ้นฉลาดขึ้นและหรูหรากว่าที่เคยสำหรับหลายทศวรรษที่ผ่านมา Hilux คือสัญลักษณ์ของความทนทานและพลังที่ไว้ใจได้ แต่ครั้งนี้โตโยต้าได้ยกระดับตำนานนี้ไปอีกขั้น มาเริ่มกันเลย ภายนอกของ Hilux 2026 ดูเหมือนรถกระบะจากอนาคตด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ ไฟหน้าเลดแมทริกทรงเพรียวดูดุดันทันสมัย ฝากระโปรงโค้งมนอย่างมีมิติซุ้มล้อกล้ามชัดและฐานล้อกว้างขึ้นทำให้ดูพร้อมลุยได้ทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะในเมืองหรือทางวิบาก โตโยต้ายังได้ปรับปรุงอากาศพลศาสตร์ใหม่ เส้นสายลำตัวรถเรียบลื่นขึ้น และฝาท้ายดีไซน์ใหม่ที่ช่วยลดแรงต้านลม สมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความปราดเปรียวลงตัวสุดๆ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร การเปลี่ยนแปลงยิ่งชัดเจนห้องโดยสารให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ยังคงความใช้งานได้จริง วัสดุสัมผัสนุ่มแสงไฟ ambient สุดหรูและหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง JBL 10 ลำโพงและหน้าจอผู้ขับแบบดิจิทัลใหม่ล่าสุดจาก Toyota และใช่แล้ว Toyota ได้เพิ่มฟีเจอร์ที่หลายคนรอคอย เบาะระบายอากาศหลังคาพาโนรามาและระบบปรับอากาศแยกโซนไม่ว่าจะขับทางไกลหรือวิ่งบนเส้นทางทุรกันดารความสบายคือสิ่งที่มาพร้อมทุกคัน ใต้ฝากระโปรง Hilux 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตร ผสานระบบ MildHybrid 48 โวลต์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ดีขึ้นลดการปล่อยมลพิษและเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน นอกจากนี้ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 2.4 ลิตรใหม่ที่ให้เสียงเงียบขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้นถึง 20% DNA สายลุยของโตโยต้ายังคงอยู่ครบด้วยโครงสร้างตัวถังแบบแชสซีเสริมแรง ระบบกันสะเทือนใหม่และระบบ Multi Terrain Select ที่ปรับการขับขี่ให้เหมาะกับทุกพื้นผิว Hilux 2026 มีหลายรุ่นให้เลือกตั้งแต่รุ่นพื้นฐาน Workmate รุ่นผจญภัยโรไปจนถึงรุ่นท็อป GR Sport ที่ปรับแต่งโดยทีม Toyota Gazoo Racing เพื่อประสิทธิภาพสูงสุด แต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์ของตัวเองทั้งระบบช่วยขับขั้นสูงวัสดุตกแต่งระดับพรีเมียมและออปชั่นครบครันให้คุณเลือกได้ตามสไตล์การใช้งานและงบประมาณ ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 32,000 ดอลลาร์สหรัฐ และสูงสุดเกือบ 60,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่น GR Sport ขึ้นอยู่กับสเปคและภูมิภาค แล้วบทสรุปคืออะไร Toyota Hilux 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การวิวัฒนาการ มันผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหรา พลังเข้ากับความประหยัดและการทำงานเข้ากับความสนุกในวันหยุดสุดสัปดาห์ หากคุณเคยสงสัยว่ารถกระบะสามารถเป็นได้ทั้ง แข็งแกร่งและชาญฉลาด ไปพร้อมกันหรือไม่ Hilux รุ่นนี้จะทำให้คุณเชื่อทันที เพราะโตโยต้าพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งว่า ตำนานนี้จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ